ทีนี้แน่นอนแล้วครับเราก็พยายามจะไล่เรียงให้ดูนะฮะพรรคร่วมแต่ละพรรคนะฮะในรัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะครับเขามีท่าทีจุดยืนที่แสดงออกหลังจากวงดินเนอร์เมื่อวานนี้โดยเฉพาะกฎหมายนิรโทษกรรมอย่างไรบ้างนะครับไล่เรียงอย่างประชาธิปัตย์เนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวเจอทางคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะฮะหัวหน้าพรรคเนี่ยไปที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็กำลังจะเข้าห้องประชุมก็พยายามจะเบรกถามคุณเฉลิมชัยนะตกลงยังไงนะจุดยืนของประชาธิปัตย์ก็คือยังไงก็ไม่เอาต้องไม่แตะมาตรา
ครับ
112 ในกฎหมายนิรโทษกรรมเลยหรือไม่ปรากฏวันนี้ดูท่าทางคุณเฉลิมชัยเนี่ยรีบมากก็คงจะไปประชุมนะฮะแต่ว่าแบบแป๊บเดียวนะฮะก็พยายามจะยืนยันว่าต้องไม่แตะมาตรา 112 เอาลองดูจังหวะนี้ครับ
ยืนยันว่าไม่มี112ใช่ไหมคะ
นี่3 วิ
เนี่ย คือจริงๆเนี่ยถ่ายมาได้6 วินะ
ครับ
<laughs> หัวตรงหัวคลิปมีอีกนิดนึงแต่โอ้โหคุณเฉลิมชัยแกเหมือนรีบมารีบไปอ่ะ
เดี๋ยวดูแว็บดูไม่ทันต้องดูย้อนท่านพูดว่าอะไรนะ
ต้องหยุดคลิปถึงจะเห็นว่าเป็นใครด้วยซ้ำ
นี่คือคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับก็พยายามถามคุณเฉลิมชัยนะฮะว่าตกลงแล้วจุดยืนประชาธิปัตย์ที่ต้องไม่แตะเลยใช่ไหมมาตรา 112 ในการตรากฎหมายนิรโทษกรรมทางการเมืองคุณเฉลิมชัยบอกว่าไม่แตะนะฮะแล้วก็เข้าห้องประชุมไปเลย ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าจริงๆแล้วเจอตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยคุณเฉลิมชัยลงจากรถมาแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนั้นยังถ่ายไม่ทันแต่ว่าผู้สื่อข่าวก็ถามคุณเฉลิมชัยว่าตกลงแล้วเมื่อวานนี้ดินเนอร์พรรคร่วมที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพคุยอะไรกันบ้างตอนแรกคุณเฉลิมชัยก็บอกว่าอุ้ยท่านนายกตอบไปหมดแล้วตอบไปหมดแล้ว แล้วก็เดินขึ้นมาเข้าห้องประชุมไปยืนยันว่าไม่แตะเรื่องมาตรา 112 อันนี้ก็คือประชาธิปัตย์นะครับ สลับไปดูอีกพรรคหนึ่งบ้างฮะรวมไทยสร้างชาตินะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตัวแทนจากรวมไทยสร้างชาตินี่ก็คือคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะฮะเลขาธิการพรรค ก็เป็นตัวแทนไปนะฮะแทนคุณพีรพันธ์หัวหน้าพรรคนะฮะที่ไม่ได้ไปนะครับ เช่นเดียวกับวันนี้คุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับก็ในฐานะรองหัวหน้าพรรคก็ออกมาพูดถึงข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับจากวงดินเนอร์เมื่อวานนี้ว่าก็เมื่อวานนี้ก็เห็นท่านนายกแพทองธารในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำรัฐบาลเนี่ยนะหลังจากร่วมพูดคุยในวงรับประทานอาหารค่ำกับบรรดาพรรคร่วมแล้วบอกท่านพูดชัดเจนแล้วกรณีเรื่องประเด็นนิรโทษกรรมพอเมื่อวานนี้ช่วงตอบคำถามเนี่ยนะฮะช่วงแถลงผลเนี่ยนายกก็พูดว่าไม่แตะมาตรา 112 คุณธนกรก็บอกก็นี่ไงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิรโทษกรรมนะเราไม่แตะมาตรา 112 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเราก็ไม่แตะหมวด 1 หมวด 2 จึงนับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่รัฐบาลโดยการนำของพรรคเพื่อไทยออกมายืนยันแล้วว่าจะปกป้องสถาบันอย่างชัดเจนเพื่อไม่ให้การลดทอนกฎหมายสำคัญในการปกป้องประมุขของชาติศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งประเทศนั่นเองครับซึ่งคุณธนกรก็บอกต่อว่าอยากจะฝากรัฐบาลด้วยให้ตอนนี้ช่วยเร่งเครื่องเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่ปัญหาอุปสรรคถือเป็นความท้าทายในการพิสูจน์ฝีมือรัฐบาลคุณธนกรบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้รัฐบาลฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากเดือดร้อนให้ต่อสู้กับความยากจนจนสำเร็จ ส่วนเรื่องการเมืองเรื่องแก้กฎหมายเรื่องตรากฎหมายนิรโทษกรรมก็ให้เป็นเรื่องรองดีกว่าคุณธนกรบอกสิ่งสำคัญคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเชื่อว่าจะทำได้สำเร็จตามเป้าหมายฮะแล้วก็เชื่อว่าการประชุมสภาในวันที่ 24 ตุลาคมนี้นะครับน่าจะได้เห็นสสในพรรคร่วมเนี่ยเห็นไปในทางเดียวกันโดยเฉพาะกรณีที่ปิดประชุมไปก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องรายงานผลการศึกษากฎหมายนิรโทษกรรมจากทางกรรมาธิการนะครับว่าจะลงมติกันอย่างไรในวันนั้นต่อไปนะฮะ
ครับ